สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมอีกแล้ว ChaySenberg ครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม NFT Panda นะครับซึ่งเกมนี้ผมก็นำเสนอ ไว้ก่อนหน้านี้ 2-3 EP แล้วนะครับก็วันนี้จะมาอัปเดตนิดนึงว่าผ่านระยะเวลาไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับมาดูว่าID ของผมที่เป็นตัว Uncommon นะครับแล้วก็มี rare อยู่1ตัวเนี่ยตอนนี้มันถึงไหนแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับผม ถ้า มาดูหน้าแรกตรงนี้นะครับเราก็จะ เปิดด้านหลังของการ์ดแพนด้าของเราแต่ละตัวของเราเนี่ยนะครับก็จะสามารถเห็นว่าการ์ดตัวนี้มันชื่ออะไรนะครับ ID อะไรแล้วก็ความ rare แบบไหนนะครับแล้วก็เหรียญที่เรา stake ไว้เนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ rank ตอนนี้เท่าไหร่นะตอนนี้ผมอยู่ rank Major ซึ่งผมคิดว่าจะเป็น rank สุดท้ายณตอนนี้ที่ผมจะทำนะครับ ผมจะไม่อัพ rank อีกต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มที่จะถอนเงินนะถอนเอาเหรียญ BAM ไปขายแล้วแหละนะครับเพราะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ขายเลยนะครับผมไม่ได้ขายเลยเพราะว่าเราต้องเอาเหรียญมา stake เพื่อที่จะอัพ rank ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้การ์ดตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์ reward ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มาทบทวนกันนิดนึงแล้วกันนะครับพอดีเขามีอัปเดตมาก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ อย่างแรกเลยนะครับอย่างแรกเลยที่เขาอัปเดตมาคือ เมื่อคุณเข้าเกมมาสมัครใหม่นะครับ แทนที่คุณจะได้6ช่องฟรีนะครับปกติเนี่ยช่องที่7มันต้องซื้อใช่ไหมครับ6ช่องแรกเขาได้ฟรีนะครับ อัปเดตใหม่มาเนี่ยเขาให้แค่ช่องเดียวนะครับซึ่งมันเป็นหน้าที่น่าเสียดายมากทำให้คนแบบไม่กล้าเข้ามาเพราะลงทุนสูงไป ด้วยนะครับแต่ว่าราคาโดดขึ้นไปแล้วตอนนี้มันลงมาแล้วนะครับราคาตัวแพนด้านะครับ โดดขึ้นไปเป็นหลักร้อยแล้วก็ลงมาประมาณ30 แว็กนะครับต่อตัวตอนนี้ก็ดีดขึ้นมาน่าจะสักอยู่ประมาณ50แว็กนะครับ แล้วก็การเปิดช่องต่างๆนะเดี๋ยวผมให้ไปดูว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะ นี่เป็นราคาสล็อตที่เขาให้มาก็คือถ้าเราเปิดสล็อต ช่องอื่นๆเนี่ยครับมันก็จะ จ่ายราคาตามนี้คือจ่ายเป็นเหรียญ BAM นะครับช่อง2ก็30 60 90 120 150ตามลำดับนะครับคุณต้องมีทุนในการซื้อตรงนี้มาด้วยนะครับแทนที่เมื่อก่อนเนี่ยเรา มี6ช่องฟรีเลยเราก็ซื้อแค่แพนด้าแล้วก็มา stake เอานะครับมันก็มีเปลี่ยนแปลงมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกอย่างที่เขาแวบๆมานะครับคือการ craft ตัว weapon นะครับก็คือเดี๋ยว shop ในเกมนะครับ shop ในเกมก็น่าจะเปิดนะครับให้เราสามารถที่จะซื้อของพวกนี้มา craft เป็นดาบเป็นขวานเป็นอะไรได้นะครับเพื่อที่จะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการรับรายได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือปกติถ้าเป็นcommon promo uncommon นะครับ rare ก็จะได้ BAM อยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็พอเราอัพ rank นะเหมือนของผม major เนี่ยมันก็จะเพิ่มมา 13% ใช่ไหมครับ จาก reward ปกตินะ แล้วก็ถ้าเป็น legendary นี่คือแบบเยอะเลยนะครับ บวก 300 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วถ้าเรามีตัว weapon reward ตัวเนี้ยเข้ามามี weapon มันก็จะเพิ่ม เปอร์เซ็นต์ให้อีกนะครับ ก็ตามระดับของอาวุธที่เราไป craft มานะครับ เพราะในตัวเกมเนี่ยก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวที่ไว้ craft นะครับ ซึ่งตัวนี้มันยังไม่เปิดนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวที่ไว้ craft นะครับ โอเคก็ อันนี้ก็มีปรับเปลี่ยนมานิดนึงนะครับ เหมือนบวกเข้าไปบวกเข้าไปนะครับ ก็คือเขามีบวกบอกเลยว่าถ้าเกิดเราอัพ rank เนี้ยเราต้องบวกเท่าไหร่นะครับ มันดูง่ายกว่าเดิมนิดนึงนะ ก็ลองดูว่าเรา จะอัพเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าอัพมาประมาณกัปตัน major อย่างเงี้ยมัน การที่จะขุดในแต่ละครั้งการที่ออกไป adventure ในแต่ละครั้งมันก็จะได้ไม้มาแทบจะได้ทุกครั้งนะ ก็คือแทบจะได้ทุกตัวไม่ค่อยจะได้กล่องเปล่านะ แต่ว่ากล่องเกลือมันก็มีนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมก็จะมาทำ คลิปเกลือให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ แล้วเราก็มาที่ตัว Adventure ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยว เรามากดกันดูเลยนะครับว่า มันจะได้อะไรเท่าไหร่นะอ๋อเดี๋ยวก่อนหน้านี้ที่จะหายไปนะครับ เวลาเราอัพ rank มาครั้งหนึ่งครับไอตัวตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นมา คือเราก็ต้องกดให้ได้ 89 ครั้งถึงเราจะอัพ rank ต่อไปได้นะครับ เราก็แค่มาเติมstaking ตรงเนี้ยว่าเราเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะโชว์ว่าเรามีเท่าไหร่ นะก็ไปดูตาม rank เมื่อกี้ครับว่าเราต้องเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่เพื่อที่ให้ rank ได้ rank ถัดไปนะแต่ตอนนี้ผมพอแล้ว ผม จะอยู่ที่ major เนี่ยแหละสักระยะหนึ่งนะครับ ถอนเหรียญก่อนนะ อ่ะมาลุ้นกันนะครับ กับผมว่าจะได้เกลือหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เราต้องมากดทุก 2 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก่อนเลยกันผู้โชคดี มานะครับ ดูสิ จะได้ล้นกล่องบ้างไหมนะครับมา กลางๆนะกลางๆ <laughs> อ่ะตัวนี้ ปกติ uncommon ถ้าระดับปกติเนี่ยมันก็จะได้อยู่เกือบเกือบ 0.5 นะครับ ต่อครั้งเนี่ย ถ้าแบบนี้ก็น่าจะแบบเกลือ เค็มเค็มอ่อนๆ <laughs> เค็มอ่อนๆ ไม่เค็มมาก โอเคนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นณตอนนี้นะครับ เราแค่ stake ตัว Panda ไว้นะครับ แล้วก็ มากดทุก 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ มันไม่ล้นบ้างอะนะ มาลองดู เดี๋ยวตัว rare ผมไว้หลังสุดนะครับ ตัว rare นี้มันจะได้เยอะเยอะกว่าอยู่แล้วแหละ แบบนี้นี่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 0.3 นะครับ ก็ยังน้อยอยู่อ่ะมาตัวนี้ครับ ปึ๊บ <laughs> มันเกลือทุกเกมเลยครับเกลือทุกคลิปที่ผมทำให้ดูเลยนี่ ปกติมันก็กดได้เยอะอยู่นะจะมาขิงหน่อยก็ไม่ได้เอามา นี่ ไม่ผิดหวังนะครับนี่ตัวอะไรนะครับเห็นไหมมันต้องล้นๆอย่างนี้ เนี่ยครับก็สังเกตว่ารางวัลของเราก็คือมันสุ่มเหมือนกันต่อให้เรามีเปอร์เซ็นต์ reward ที่เพิ่มขึ้นมันก็ยังสุ่มนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าผมหยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วก็พยายามถอนเหรียญเพื่อถอนทุนคืนก่อนแล้วกันนะครับ ผมไปคิดมาแล้วนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยโดยเฉลี่ยเราจะได้ถ้าเกิดเราใส่ common ทุกตัวนะ common ทุกตัว เราจะได้เหรียญ BAM เนี่ยอยู่ประมาณ2นิดๆนะครับ2กว่า BAM นิดๆต่อครั้ง ก็เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 1.2 อ่ะ คิดว่า 1.2 ต่อชั่วโมงนะครับถ้าเรากด24 ชั่วโมงจริงๆอ่ะ อย่างนี้แล้วกัน ดีว่า 2.4 ต่อครั้งนะครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเราจะกดได้ 10 ถึง 12 ชั่วโมงนะครับก็อยู่ประมาณเนี้ย ตีว่าไม่กดบ้างนะไม่กดบ้างก็ประมาณ 25 แล้วกันนะครับ25 แบมต่อวันนะทีนี้มาดูราคากันนะครับ ราคา ก่อนหน้านี้ที่ผมเริ่มทำคลิปมันจะดีดขึ้นไปนะมูลหน่อยๆนะครับทำให้คนแห่เข้ามานะครับซึ่งมันก็เกินจริงอ่ะนะอยู่ดีๆก็ดีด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 ขึ้นไปนะก็ตอนนี้มาทรงอยู่ที่ราคา 0.6 ถึง 0.9 นะครับประมาณนี้ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ซึ่งก็นิ่งแบบนี้มาหลายวันแล้วนะครับอ่ะสมมุติเราได้ที่25 เหรียญต่อวันใช่ไหมครับถ้าราคานี้เลยนะครับปัจจุบันเนี่ย เราจะได้อยู่ตกวันหนึ่ง16 ถึง 17นะตีกลมๆนะครับว่า17 แว็กนะ17 แว็กแว็กตอนนี้ 17 บาทแล้วนะครับก็จะ40,000 เลยเลย17ก็อยู่ประมาณเกือบ300 บาทต่อวันนะครับ300 บาทต่อวันเดี๋ยวผมให้ไปดูราคาของ Uncommon นะครับ refresh นิดนึง ราคาของ Uncommon ตอนนี้ก็เฉลี่ยอยู่ที่115 แว็กนะครับแล้วก็ ตัวที่เราต้องไปเพิ่มก็คือตัวนี้ ไหนแล้วล่ะ นะครับที่เราต้องคิดเพิ่มคือตัวนี้ถ้าเราจะซื้อ6ตัวนะครับเพื่อให้ได้6ตัวนะผมคิดนี้ก่อน ว่ามันต้องใช้เหรียญเท่าไหร่นะครับ30บวก60บวก90บวก120บวก150นะครับเราจะใช้450แบมเพื่อที่จะมาเปิดสล็อต อีก5สล็อตนะครับเดี๋ยวผมคิดทุนคร่าวๆให้ดูนะครับก็ได้ตัดสินใจไปเลยว่าจะ สนใจเกมนี้หรือเปล่านะครับ 450 ถ้าเราซื้อตอนนี้นะครับ450 BAM เนี่ยเราต้องจ่ายประมาณ300 WAX นี่คิดค่าสล็อตนะฮะ300 WAX นะครับ เสร็จแล้วเมื่อกี้ตัว uncommon ใช่ไหมครับ มันอยู่ตกตัวละ115เราซื้อ 6 ตัว 690 นะครับ บวกด้วย 300 ก็ตีว่า 900 ตีว่าพันเลยครับ ตัวเลขกลมๆคือ 1,000 WAX นะครับ 1,000 คูณ10 17 ประมาณก็ประมาณ 17,000 บาท เมื่อกี้ได้วันหนึ่ง280 นะครับ ก็ตกอยู่ 2 เดือนตอนนี้ถือว่ามันก็นานอยู่นะครับ แต่ว่าถ้า เมื่อไหร่ที่ราคามันดีดขึ้น เราก็สามารถที่จะคืนทุนได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เก็บกินกำไรนะครับ หรือถ้าเหรียญมันลดลง ratio ตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ คุณต้องรับมันได้นะ อาจจะเกมนี้อาจจะกินน้อยๆ แต่ว่ากินนานๆ หลุดทุน คืนทุนเราแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เก็บกินได้ทุกวันนะครับ ก็วันละ 200 300 ก็มันก็เยอะนะครับ เกือบค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับ โอเคนะ อันนั้นคือต้นทุนและกำไรและการคืนทุนนะครับ มีอะไรอีกนะ ก็ การนับแรงผมพูดไปแล้ว กับอีกอย่างหนึ่งคือเกมนี้มันสามารถทำ reference ได้นะครับ อย่างที่ผมทำตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าใครที่ ต้องการจะสนับสนุนช่องนะ ก็สมัครผ่านลิงก์ผม คุณไม่ได้เสียอะไรนะครับ เพราะว่าผมจะได้จากเปอร์เซ็นต์รายได้ของคุณ คุณไม่ได้เสีย คือเกมเขาหักจากเปอร์เซ็นต์ ที่คุณทำได้ คิดจากตัวเลขนะ ไม่ได้เอาเงินคุณมาอย่างเงี้ย ใครที่ต้องการจะให้เพื่อนมาสมัครต่อหรือแนะนำเพื่อนนะครับ ก็สามารถมาที่ลิงก์ reference นะ แล้วก็ copy ลิงก์ตรงเนี้ย ส่งไปให้เพื่อนๆ เพื่อที่สมัครต่อ เราก็จะได้ตรงนี้มานะครับว่า คนที่เขาทำรายได้เยอะๆนะครับ เราก็จะมีเปอร์เซ็นต์มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้คือพอ 10 เหรียญอย่างเงี้ย10 เกิน 10 เหรียญ10 BAM เนี่ย เราก็สามารถเคลมได้นะครับผมเคลมเลย เดี๋ยวผมขายเลยวันนี้นี่ <coughs> ยังไม่ได้ขายเลยวันนี้นะครับ นี่พอเคลมเสร็จนะครับ เหรียญเราก็จะไปอยู่ตรงนี้เรา refresh ทีนึงก็ได้ เกมนี้มันไม่ค่อย refresh ให้นี่เห็นไหม112 ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่หน้า Algo Exchange นะครับเนี่ยพวกลิงก์พวกนี้จริงๆผมทิ้งไว้ให้แล้วตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ไปดูนะครับ แล้วก็เลือกเหรียญ BAM นะครับ พอเข้ามา Algo Exchange เนี่ยเรามาที่ Market ก่อนก็ได้มาที่เหรียญ BAM นี่ แล้วมันก็จะเข้ามาเป็นหน้ากราฟนี้นะ และจะมีเหรียญที่ของเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่เท่านี้ ถ้าเราอยากจะขายราคานี้เลยนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ แต่ดู volume ของเขาเห็นไหมเขามีแค่ 90นะมันไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้น เราขายเท่าไหร่ดี เราขายราคานี้แล้วกันนะ ราคาล่างไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ กดเนี้ยมันจะได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดเหรียญจำนวนเหรียญของเราลงมาตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยผมจะได้ 75 แบบ75 WAX นะครับ ก็กด sell เลยครับ Approve เห็นไหมเขาก็ออเดอร์ก็ sell แล้วก็เหรียญผมก็จะมา มันจะตัดราคาสูงอันบนให้ผมก่อนด้วยนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมราคานั้นมันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็จะได้มาเนี่ย เมื่อกี้ผมก็จะได้มาประมาณ 75 แว็กนะครับ ก็ถ้าคิดเป็นเงินบาทตอนนี้นะ ก็ 17 คูณ 75 นะก็ 1,200 นะครับไอ้นี้ไม่ใช่วันเดียวนะอันนี้ผมไม่ได้ถอนมาหลายวันแล้วก็เนี่ยเป็นคลิปแรกที่ทำแล้วก็ถอนให้ดูเลยนะครับ โอเค แล้วแว็กเราก็ไป ถอนออกเป็นเงินไทยนะครับ ไปใช้จ่ายต่อไป โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปอัปเดตของ NFT Panda นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำมาสักระยะแล้ว แต่ว่าผมก็ยังเล่นอยู่นะ ผมไม่ได้ขาย Panda ออกไปนะครับ ซื้อมาเพิ่มด้วยเนี่ย ถ้าคุณเห็นเนี่ย มาตั้งรออยู่แต่ว่ามันเป็น common นะ จริงๆผมตั้งใจจะแจกนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงนะ อยากให้ราคา Panda มันสูงขึ้นกว่านี้นิดนึงนะแล้วผมก็จะแจกให้กับ อย่างแรกคือ reference ของผมก่อนเลยนะครับ ก็คือสุ่มแจกนะ ผมแจกทุกคนก็คงไม่ไหวเพราะการ์ดหนึ่งใบเนี่ยผมก็ทำวันหนึ่งก็น่าจะไม่หลุดนะ <laughs> น่าจะไม่คืนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือการ์ดนี่50 แว็กนะครับ50 แว็กก็ตกเกือบพันแล้ว โอเคนะครับ ก็คลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อีกแล้วนะครับ กับคนที่ติดตามเกมนี้อยู่นะ อยากลงทุนเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าเป็น uncommon ก็ไม่น้อยนะครับ ก็เกือบ 20,000 ก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับ ไม่ได้ชักชวนมาลงทุนนะครับ แต่ใครมองเกมนี้อยู่ก็ศึกษาจากคลิปผมแล้วกันนะครับ โอเค ก็ยังไงก็ถ้าใครเพิ่งดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ ครับผม สวัสดีครับ